ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้มาต่อทอนะครับ เพื่อนมาขอต่อเหมิดครับ ขอต่อเหมิดเฮ็ดจะได้จะสิต่อได้ช่างบอนเฮ็ดจะได้ครับช่างบอน
ถ้าเก้าก็จุดครับ
ทาเก้าแล้วก็จุด
ครับ
ข้างในน้ำเออ
อ๋อเป็นหยังจังต้องทาเก้าครับ
เพื่อให้เป็นเชื้อไฟครับ ให้ทอแล้วมันอ่อน
มันอ่อนแล้วก็เสียบเข้าไปเลยจังซี่บ่เอ้าถ้าเบิ่งกันครับโอ้จังซี่เด้อเนาะ
ครับขยายทอ
อ้าว
ขยายมันใหม่
แป๊บหนึ่ง
ให้มันให้มันห่อนก่อนแม่นบ่
ครับ
อ้าวพอ
อืม
นั่นละเอาพอเดียวเลยสิไร
เอาวางไฟแช็กก่อนก็ได้
ใจเย็นๆ
อือ อันนี้แสดงว่ามันห่อนแห้งมันหยุ่ยเลย
อ๋อมือสั่น
มือสั่นบ่บ่ได้แก้บ่ อืมจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ง่ายคือหยังเนาะ
ครับ
ปกติกันเฮาซื้อข้อต่อนี่จักบาทสิบบาทแถวบ้านของเฮาเนาะ
ครับ
อืมแต่แบบนี้
ครับซื้อร้านย่อยสิบบาท
แน่นเลยบ่นี่
แน่นเลยครับถ้ากาวฟังนี่น้ำ
แน่นครับ
อ๋อถ้าเกาฟังนั้นนำ
ครับ
ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับอันนี้ก็
เรียบร้อย
โอ้มาตรฐาน
ทาเก้าก่อน
เอาเอาไม้อีกก็ได้อ่าถ้ากาวเพิ่ม
อืม อ๋อเอาออกมาทาเก้าเพิ่มก็ได้อืม
ครับอันนี้ก็ปล่อยมันแห้งมันก็แข็งตัว
อ๋อให้มันอยู่โต้แม่นบ่
นี่ครับ เป็นข้อต่อ
อืมเรียบร้อยแล้ว
ปาบ
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
ผม
โอ้ง่ายเนาะ
ครับ
นี่ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับนี่ท่อใหญ่ๆใส่คือกันบ่ครับ
พอไงได้เลยครับ
ได้
ท่ออย่างเช่นท่อนิ้วครึ่งสองนิ้ว
สบายเลยครับ
ได้คือกัน
ได้
อ่า
แต่คันบ่ต่อไร
อืม
<laughs> คันต่อไรก็ดังไฟเลยครับ
อ๋อประมาณว่าคันคันเป็นไอ้จุดสองจุดนั่นเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นว่าผมซื้อมานี่มันเป็นแบบบ่แม่นแบบหัวบ้านเนาะมันเป็นมันเป็นแบบขอดเบียบเรียบแบบนี้เลยนะครับก็เลยจะต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้โอเคครับสวัสดีสุภูสุขคนครับจากสร้างเขียดครับเล็กๆน้อยๆเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับการต่อน้ำ
หัวเรียบ ครับหัวเรียบ
ใส่ต้นทุเรียน